ละครชีวิตรัก ลูกสาวนาคีตอนที่แปด จากความเดิมตอนที่แล้วพลอยงามวางแผนให้กาได้รับความอับอายผู้คนในงานวันเกิดของสินแทนแต่หญิงสาวกลับแต่งตัวสวยงามแถมยังเล่นเปียโนได้เก่งมากเป็นที่ชื่นชมของผู้คนทำให้พลอยงามเจ็บใจจึงคิดจะให้น้องชายตามจีบกาเพื่อให้กาออกไปจากสินแทน สวัสดีครับคุณกา สวัสดีค่ะ คุณเล่นเปียโนเก่งมากเลยนะครับผมชื่อเพชรเป็นน้องชายของพี่พลอยครับ เราไปเต้นรำกันไหม ฉันเต้นไม่เป็นหรอกค่ะขอโทษด้วยนะ ผมสอนให้เองนะครับให้เกียรติผมหน่อย เออก็ได้ค่ะ กาเกรงใจเพราะเห็นว่าเป็นแขกของสินแทนจึงลุกออกไปเต้นรำกับเพชร อุ๊ยตายดูสิคะสินแทนคนใช้บ้านคุณนี่ไวไฟจังเลยนะคะแป๊บเดียวไปเต้นรำกับน้องชายพลอยแล้ว สินแทนรู้สึกไม่พอใจนิดๆที่กาออกไปเต้นรำกับคนอื่น เราไปเต้นกันไหมพลอย เอาสิคะพลอยน่ะอยากเต้นกับสินแทนมาตั้งนานแล้วแต่คุณน่ะไม่ชวนพลอย แล้วทั้งคู่ก็ออกไปเต้นรำด้วยกันกลายเป็นสองคู่ชูชื่น ฉันเต้นแล้วเหยียบเท้าคุณตลอดเลยค่ะคุณเพชรพอเถอะค่ะ ไม่เป็นไรครับผมไม่ถือ จะว่าอะไรไหมถ้าผมจะชวนคุณออกไปข้างนอกบ้าง ไม่ได้หรอกค่ะฉันเป็นแค่คนใช้จะออกไปไหนมาไหนตามใจไม่ได้หรอก ทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับ พี่พลอยบอกว่าคุณเป็นแขกของคุณสินแทน ก็เหมือนเพื่อนของพี่พลอยด้วย ขอบคุณที่ให้เกียรติฉันนะคะแต่ถ้าฉันจะไปไหนมาไหนฉันก็ต้องขออนุญาตคุณผู้หญิงกับคุณสินแทนก่อนค่ะ ได้สิครับ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแล้วผมจะขออนุญาตเขาเอง ว่าแล้วเพชรก็เดินไปหาสินแทนแล้วขออนุญาตเขาจริงๆ พี่แทนจะว่าอะไรไหมครับถ้าผมจะขอพากาออกไปเที่ยวข้างนอกบ้าง เขาอยากไปกับนายขนาดนั้นเลยเหรอ ครับพี่เขาอยากไปมากอยากไปกับผมอยากดื่มเหล้าอยากทำอะไรหลายอย่างกับผมเลยล่ะแต่เขาไม่กล้าขอพี่ตรงๆถ้าเขาอยากไปขนาดนั้นก็ตามใจเถอะ ขอบคุณครับพี่เด็กของพี่นี่จีบติดง่ายชะมัดเลยครับแค่ผมยิ้มให้ก็บอกว่าชอบผมแล้ว นี่เขาบอกนายขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ครับ ผมละงง เธอบอกว่าเธอชอบผม แล้วก็ชอบมากด้วย สินแทนกัดฟันกรอด ทั้งโกรธ ทั้งเจ็บใจ ทั้งที่เขากับกาก็ไม่ได้เป็นอะไรกันมาก่อน หลังงานวันเกิดเสร็จสิ้น กาก็เก็บข้าวของ ล้างถ้วยล้างชาม สินแทนมาเห็นเข้าก็หน้าบึ้งตึง อยากออกไปข้างนอกมากขนาดนั้นเลยเหรอ พูดอะไรเหรอคะ คุณสินแทน นายเพชรมาขอให้เธอออกไปข้างนอกกับเขา เธออยากไปงั้นเหรอ เอ่อ คือว่าฉัน คงอยากไปมากสินะ อยากไปก็ไป ต่อไปก็คงไม่อยากทำงานบ้านพวกนี้ด้วยงั้นสิ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณแทน พอดีคุณเพชรเขาบอกว่าเขารู้จักเจ้าของร้านอาหารที่เขาอยากได้นักดนตรี กาก็เลยอยากไปสมัคร แล้วงานที่บ้านนี้ล่ะ กาก็จะทำงานบ้านให้เสร็จก่อนค่ะ งานที่นั่นเป็นงานกลางคืน ทำหลังเลิกงานที่บ้านนี้แล้ว กาอยากทำงานเยอะๆ อยากส่งเงินไปให้แม่ค่ะ แล้วเธอจะเอาเวลาไหนพักผ่อน กลางวันก็ทำงานบ้าน กลางคืนยังต้องออกไปเล่นดนตรี กาทนได้ค่ะ กาอยากส่งเงินไปให้พ่อกับแม่ แล้วก็น้องจริงๆนะคะ ชายหนุ่มถอนหายใจ อยากจะต่อว่า แต่พอเห็นน้ำตาคลอๆของกา เขาก็ว่าไม่ลง ตามใจเถอะ ระวังตัวด้วยก็แล้วกัน แล้วกาก็ตามเพชรออกไปสมัครงานที่ผับแห่งหนึ่ง ที่ต้องการนักร้อง มาร้องเพลงและเล่นดนตรี หญิงสาวดีใจมาก เพราะทางร้านให้เงินมากถึงแปดร้อยบาทต่อวัน หญิงสาวแต่งตัวสวยมาทำงาน แขกผู้ชายต่างก็ชอบ หลงทั้งเสียง หลงทั้งคน แหม ไม่คิดเลยนะ ว่ายายบ้านนอกนี่ เวลาแต่งตัวจะสวยได้ขนาดนี้ ดูไม่ออกเลยว่ามาจากบ้านนอก สวัสดีครับ พี่สาวคนสวย ตอนนี้ผมพากาออกมาทำงานข้างนอกตามคำสั่งพี่แล้วนะ พี่โอนเงินให้ผมหรือยัง โอนให้แล้วหนึ่งหมื่นบาทตามสัญญา แล้วอย่าลืมล่ะ ที่จะทำให้นางกาเป็นเด็กใจแตกต่อหน้าสินแทนให้มากที่สุด เขาจะได้หันมาชอบฉัน รู้แล้วน่ะพี่ แล้วพี่จะให้ผมทำอะไรต่อ ปล้ำเลยไหม ผมรออยู่ ไม่ต้อง ฉันไม่อยากติดคุก ให้แกใช้ความสามารถ ให้มันยอมแกเองก็แล้วกัน ไม่ยากอยู่แล้ว หล่อระดับนี้ <laughs> แล้วเพชรก็มองกาตาเป็นมัน เขามั่นใจว่ากาจะต้องติดกับเขาในเร็ววัน ทางด้านสินแทนก็เป็นห่วงกามาก แต่พอจะตามไปดูแลก็เหมือนมีอะไรบางอย่างในใจที่บอกกับเขาว่าอย่าไปสนใจผู้หญิงหลายใจใจร้ายคนนี้เลย ด่าไปแล้วสินแทนก็อดแปลกใจไม่ได้ ว่าทำไมเขาจะต้องต่อว่าการุนแรงขนาดนั้น ทั้งที่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย ช่างเถอะ นอนดีกว่า อย่าไปสนใจเลย ใครใช้ให้ออกไปเอง แล้วสินแทนก็ล้มตัวลงนอน และเขาก็ฝันประหลาดอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้ฝันแบบนี้มานานหลายปีแล้ว ข้ารักเจ้าเหลือเกิน นาคา ข้าก็รักท่าน คูทา ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าเราสองคนจะรักกันได้ นั่นสิ ถ้าวันนั้นเจ้าไม่โดนทารินีฆ่าไป จะเอาไปกิน ข้าก็คงไม่ได้ช่วยเจ้าไว้ เราสองคนก็คงไม่มีโอกาสได้รักกัน นั่นสิคะ ข้าคงต้องขอบคุณนาง แต่คูทา พ่อแม่ท่านคงไม่มีวันยอมรับนาคาอย่างข้าเป็นลูกสะใภ้ เพราะว่าเราสองเผ่าพันธุ์ไม่มีโอกาสรักกันได้ เราไม่จำเป็นต้องทำตามคนอื่นนะ นาคา ขอให้สู้ไปด้วยกัน สัญญานะ ว่าไม่ว่าจะถูกบังคับอย่างไร เราจะสู้ไปด้วยกัน ได้สิคุทา ข้าจะไม่มีวันผิดคำสัญญาต่อท่าน แม้จะต้องตาย ข้าก็จะไม่ทรยศ จบไปแล้วนะคะ สำหรับลูกสาวนาคี ตอนที่แปดค่ะ ชอบกันไหมคะ คลิปนี้นะคะ พี่ตั๊กจะเปิดโอกาสให้ทุกคนเสนอไอเดียเข้ามานะคะ ว่าอยากจะให้เรื่องราวดำเนินต่อไปยังไงค่ะ ถ้าพี่ตั๊กอ่านแล้วชอบของใครนะคะ พี่ตั๊กก็จะแต่งตามใจให้นะคะ เรื่องนี้เราทุกคนมีส่วนร่วมช่วยกันค่ะ ฟังแล้วดูแล้วชอบแบบไหนอยากให้เป็นแบบไหน คอมเมนต์เลยจ้า และสำหรับใครที่สงสัยว่าเกม The Sims เล่นยังไงนะคะ พี่ตั๊กเอาภาพแบบไหนมาให้น้องๆดู พี่ตั๊กทำคลิปสอนไว้แล้วนะ ที่ช่องสไตล์ชินบีค่ะ ซึ่งพี่ตั๊กเนี่ย จะแปะช่องเอาไว้ที่ชุมชนนะคะ คลิกเข้าไปที่ชุมชนก็จะเห็นค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ